เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนกล้องก่อน มันค่อยเห็นหมดนะครับ วันนี้เราจะมาประกอบ ผนังบานเลื่อนซ่อนลองดูนะครับก่อนเข้าไปติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นผนังชั้นแรก อันนี้เป็นกรอบหน้าต่างนะครับ ประกอบลองดูนะครับก่อนที่จะนำเข้าไปติดตั้ง เพราะว่ามีเวลา ทำงานน้อยมากครับในห้องครับ อันนี้ผนังจำลองนะครับ เข้ามาแล้วขอคนหนึ่งไลค์นะครับ คือมือนี้ไม่ได้ไปหาเฮ็ดครับพี่น้อง ให้เราเราใช้น้ำหมด นี่ผมประกอบลองดูนะครับก่อนเข้าไปติดตั้ง จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เอา ต้องดูแต่ละเม็ดครับเดี๋ยวผม ใส่พร้อมรางบานเลื่อนเลย ตัวนี้ก็ ตัวนี้ แปดสิบหก ตัวนี้นะครับ อันนี้ผนังจำลอง อันนี้คือผนังจำลองนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ข้างบน อันนี้เป็นบานเลื่อนนะครับหน้าต่างบานเลื่อน เดี๋ยวผมจะใส่ไม้ข้างบนใส่รางข้างบนนะครับแล้วก็เป็นบานเลื่อนหน้าต่างซ่อนเข้าไปนะครับจะไม่เห็นหน้าต่าง ตรงนี้ก็จะซ่อนเข้าไป เดี๋ยวผมต้องหาแนวลิฟต์ก่อนครับ จะมีทั้งหมดสาม ผนังมีสาม ข้างนะครับ เดี๋ยวผมผมผมเลื่อนกล้องนะครับ นี่นะครับจะได้เห็นหมดนะครับ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่ก็ นี่นะครับ ต่อไปก็เป็น เป็นตัวนี้นะครับ ทางบนเลื่อนจะอยู่ตรงนี้ ผมจะใส่ประกอบดูเพื่อว่า จะได้ทำบานเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ประกอบเลยนะครับไม่มีตกครับ มาตรฐานที่เราครับ เวลาเข้าไปข้างในจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ จะได้รู้ว่าทำบานเท่าไหร่นะครับ แต่ละบานมันจะลดได้ลงลงตัวเท่าไหร่ แต่ถ้าไปติดตั้งแล้วทำบานทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือผนังจำลอง เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หน่อยนะครับ อันนี้คือรางมาเลื่อนเรานะครับ ประมาณห้าสิบ สรุปได้นะครับเดี๋ยวจอดรางเลื่อนใส่เลยนะครับอันส่วนตรงนี้ก็เป็นบางรางนะครับบางรางยื่นออกมาเพื่อไม่ให้เห็นรางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผนังไม้นะครับ เป็นปลั๊กไฟครับ อันนี้คงต้องเจาะ มีทั้งหมดสามบานนะครับแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวนี้จะเท่ากันนะครับ จะเท่ากันตรงนี้ครับ เราต้องเจาะตรงนี้ก่อนครับ บอกได้นะครับ ตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ ให้คำปรึกษาฟรีครับ ออกแบบก็ ออกแบบก็ สารพัดนึกนะครับ นึกเอาเองนะครับ นึกให้มันสวยงามครับ
เอาพามันลูกมาแม่
อันนี้ก็เจาะ เจาะเพื่อฐานเข้านะครับ ก็น่าจะได้ รับหมดนะครับ ทำบานประตูกรอบวงกบ ชุดครัวเตียงนอน ตู้เสื้อผ้าครับ
เอามาเลย
ไม้เราก็ส่วนไม้เราก็จะใช้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับ กันชื้นอย่างดี กันชื้นกันปลวกครับ กันน้ำได้นิดหน่อยนะครับ นี่ส่วนลูกล้อ ลูกล้อบานเลื่อน
มามา
นี่นะครับ ผมผมประกอบลองดูว่าผมว่าจะใส่ ใส่หน้าบานไม้สิบห้ามิลนะครับ เห็นเป็นสองเซนมันต้องใส่ไม้สองเซนนะครับ ที่ประกอบตรงนี้นะครับน่าจะได้ อุปกรณ์เราสั่งมานะครับพร้อมราง อุปกรณ์บานเลื่อนพร้อมรางนะครับ เราสั่งมา เราจะใส่กัน
อืมตื่นมาสักที เอ้า เอาไปล้างมือ
มันสามสิบโลน่าจะได้นะครับ ผมสั่งสามสิบโลมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมใส่ลองดูเลยนะครับ นี่รางมันเลื่อน ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกมันเท่มากครับ ตัวล็อกรางตัวนี้เท่มากครับ มันก็จะมีเสียงดังนะรางนี้
อืม อืม คนไม่ได้ อืม
ใส่รางใส่บานนะครับเดี๋ยวผลิตบานมา ขึ้นมานะครับ
กินนะ
มันต้องแบ่งครึ่ง
อืม กินมาลูกหลานกินแล้วกินแล้วก็ ทำอาหารดี
ส่วนท่านใดที่ ชม คลิปก่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องป้ายนะครับ ที่เราได้ทำไปใน เอ พี หนึ่ง เอ พี สอง นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กล่องป้ายครับ ใส่ป้าย เวลาไป ไปทำการแสดงนะครับ เล่นคอนเสิร์ต เรียบร้อยครับเนี่ย ช่วงนี้เห็ดออกครับ ผมก็ไม่ได้ไปหาเห็ดครับ เพราะว่า ติดงานครับ ติดงานครับท่านผู้ชม ติดงาน เริ่มทำการแบ่งครึ่ง ตัวสาม แล้วก็ปิดไม้ครับ ปิดไม้เข้าไป ปิดไม้เข้าไปในผนังนะครับ เก้าสิบหก
วันนี้ฝนตกครับอึ่งออกนิดหนึ่งครับเสียงอึ่งร้อง
เก้าสิบหกหารสองอ่ะ สี่ สี่สิบแปดนะครับ
จากหนึ่ง
สี่สิบแปด มันต้องสี่สิบแปดเซน หนึ่งสามหก หนึ่งสามหก
สามสองสิบแปด สี่สิบแปดสี่แปด
เมตรยี่สิบกับเมตรยี่สิบสองเมตรสี่สิบ
อืม อืม น้ำกินเหรอ น้ำเยอะแยะ ไปน้ำก่อนไปไปเลย น้ำกินน้ำ เอาหมดแล้วยังไหนอ่ะ
แต่บานยังไม่ทำนะครับบาน รอไม้
อืม
กำลังนึกอยู่ว่าจะใช้ไม้ไม้อะไรนะครับ ทักทายครับสวัสดีครับ คุณ อ่านไม่ออกนะครับภาษาอังกฤษ <laughs> อ่านไม่ออกครับ อ่านไม่ออกครับพี่
ก่อนก่อนก่อน
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกแล้ว
ก่อนก่อน ก่อน
เดี๋ยวไปหาเห็ดนะครับ ว่าจะไลฟ์สดแต่มันไลฟ์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม มันไม่มีสัญญาณครับ
อยู่ตรงภูครับ
อืม ต้องไปภูที่มันมีสัญญาณนะครับ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต่ภาษาอังกฤษ ไม่รู้ว่าคนอะไรนะครับ <laughs> ภาษา
ไม่ปวดหัวหรอ เราทำอะไร
ส่วนมากหลักๆความชอบก็คือหาเห็ดนะครับ เห็ดที่นี่ออกเยอะมากครับ นี่ปืนลมนะครับ
ตกตกแอะไอ้ไอ้
โอ้ย ลืม
ตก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 แอะแอะแอะ
ท่านผู้ชม ผมลืมไม้นะครับ เดี๋ยวผมผมกลับไปเอาไม้กันนะครับ เดี๋ยวไหลต่อนะครับวิธีทำบานนะครับเดี๋ยวผมลืมไม้ครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ พ่อ